สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆครับวันนี้ผมสวัสดิ์ สารคาม จะมาคุยกัน ถึง สิ่งที่กำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับวันนี้นะฮะก็คือกำลังทำดนตรีของ ศิลปินคู่ศิลปินคู่ คู่ดูโอ
ปอห้วยนมกะเอายอห้วยเป็นตาหยอใส่แข้งหัวนอนั่งเคาะหมอเฮ็ดก็ซอเป็นอย่างนอบอกไอ้ได้บออกหักบอกินเหล้าบอไอ้ขอเป็นเจ้ามือได้บอ
มาซ่อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์สิพาไปกินหมูกระทะ
คือ มีศิลปินคู่ของ บริษัทนาคราชคู่ครับก็คือจากคุณ คุณชาตินะครับคือฝรั่งกล่อมลูกนี่แหละพี่ฝรั่งกล่อมลูกได้ร่วมมือกับพี่พี่หน่องนะครับพี่หน่อง นาคราชคู่ได้ทำ เป็นเพลงอัลบั้มขึ้นมานะครับเป็นอัลบั้มคู่ขึ้นมาแล้วก็มี สาวแย้มา featuring เป็นบางเพลงนะครับ ใช้ชื่อ วงว่าร็อคอ๊อเป๊าะนะครับเขามีร็อกออยะครับออยะก็แปลว่านิดน้อยๆนิดเดียวแต่อ๊อเป๊าะเนี่ย ก็มีนิดเดียวเหมือนกันแต่ว่าคำว่าอ๊อเป๊าะเนี่ยเป็นอะไรที่ดูแล้วน่ารักครับ
สาวอออเฮ็ดออเปาะนั่งตอมอตาหักแท่นอมักได้บอจีบได้บอ
คำว่าอ๊อเป๊าะนะครับก็เลยเกิดเป็นวงร็อคอ๊อเป๊าะนะฮะ โดยการร่วมมือของคุณชาติ นาคราชคู่กับคุณหน่องนาคราชคู่นะครับ ก็มีเพลงสนุกสนานเยอะแยะมากมายแล้วก็เป็น บทเพลงของคล้ายๆกึ่งเพื่อชีวิตด้วยนะครับ
ฉันยังคอยเธอที่ดอยอินทนนท์ น้ำตาฉันหล่น อยู่บนเทือกเขา ไปสูบยาบ้า ยาอียาไอ ขับซิ่งมอไซค์เที่ยวผับเที่ยวบาร์
ก็อยากจะให้ท่านผู้ชม แฟนคลับนะฮะติดตามนะช่วยกันผลักดันช่วยกันสนับสนุนนะครับโดยจะมี ทีมงาน อยู่เบื้องหลังเป็นบริษัทปุ๋ยนะครับนาคราชคู่นะครับยังไงก็ขอ แรงเชียร์แรงใจนะครับ พี่น้องเด้อบ้านเฮาจะได้กระซอยกันนะครับเนาะเพราะว่าสภาวะโควิดก็เฮ็ดให้ศิลปินเฮา ห่างหายครับตกการตกงานกันไปแล้วตอนนี้ก็เริ่ม ซอแซกันมาสนับสนุนกันครับล็อกอเปาะนะครับเนาะเฮ็ดอเปาะอยู่ครับอเปาะน่ารักน่ารักอเปาะนะพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ
ไปนำกันน
ลำเลิกแล้วอายสิไปส่งส่วนแวะลงเข้าป่าละเหมาะลำเลิกแล้วอายสิไปส่งส่วนแวะลงเข้าป่าละเหมาะเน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 าะ